สวัสดีค่ะ พบกับข้าว Suzuki APY นะคะ วันนี้เราอยู่กับคุณเฟิร์นนะคะ เป็นเจ้าของรถคันนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณเฟิร์น
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็เราจะมาสอบถามความรู้สึกของคุณเฟิร์นกันนะคะ ว่ารู้สึกยังไงบ้างที่ได้รับน้องเซเลไปดูแลนะคะ
ค่ะ
คุณเฟิร์นคะเป็นยังไงคะคุณน้องเซเลทำไมถึงเลือกคันนี้คะ
เพราะว่ามันเป็นรุ่นที่แบบ คือดูมาหลายรุ่น ใช่ไหมคะคือตัวนี้
อ่า
ตัวนี้จะโอเคกว่า แล้วก็ประหยัด ประหยัด ประหยัดค่าใช้จ่ายของเราด้วย แล้วก็คือมันเหมาะกับสถานการณ์ช่วงนี้ แล้วแบบ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราเลือก เลือก เลือกคันเนี้ย คือเพื่อว่าแบบ <tsk> คือเราไม่ได้ใช้งานเยอะ คือแบบว่าเรา
เน้นแบบไปรับลูกไปแบบขับรถไปนู่นไปนี่ใกล้ๆอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะโอเค
ใช่ ใช่ๆใช่ค่ะก็คือก็เลยแบบว่าเออ รุ่นนี้แหละ คือเหมาะ เหมาะกับเราแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
อืม ใช่เพราะว่ารถคันนี้ที่สำคัญคือประหยัดน้ำมันมากๆเลยค่ะคือขับรถ
ใช่ค่ะ
บอกเลยว่าเติมสามร้อยนี่ขับได้สองอาทิตย์เลยนะคะบอกเลยประหยัดที่สุดเลยนะคะแล้วเป็นยังไงบ้างคะแบบเอ่อไฟแนนซ์ผ่านง่ายไหมคะ
อืม คือจากที่ จากที่ซื้อรถมา ใช่ไหมคะคือ
ค่ะ
คือที่เนี่ยค่ะ คือผ่านง่ายมาก คือแค่เซ็นแค่วันเดียวก็คือแบบวันถัดไปก็รู้เรื่องเลยค่ะ
ผ่านง่ายอะ ใช่ วันเดียวรู้ผลเลย ใช่ค่ะปังมากๆเลยนะคะสำหรับไฟแนนซ์เราแล้วก็เอาวันนี้มีค่าใช้จ่ายอะไรไหมคะในวันรับรถ
ใช่ค่ะ อ่า ไม่มีค่ะ ฟรีทั้งหมดเลยค่ะ
ใช่ฟรีทุกอย่างเลยนะคะวันรับรถลูกค้าไม่ต้องใช้อะไรออกรถเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือสุดปังมากๆเลยนะคะแล้วก็อ่าแบบคันนี้เป็นสีที่ถูกใจของคุณเฟิร์นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นสีที่โอเคแล้วก็คือใช่
โอเคแล้วชอบสีนี้เลยนะคะอ๋อโอเคอ่าสอบถามนิดนึงว่าอ่าค่าบริการดีไหมคะอ่าถามตรงๆเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถือว่าโอเคมากค่ะ
โอเคมากใช่ไหม
ใช่ค่ะติดตามทุกสถานะเลย แบบว่าคืออัปเดตให้
<laughs>
ให้ ให้ตลอดระยะที่ว่าเราไอ้เนี่ยค่ะ
โอเค
จองค่ะ
ค่ะก็โอเคเดี๋ยวเราจะพาไปชมรถด้านในกันสักนิดนึงนะคะเดี๋ยวคุณเฟิร์นตามมาเลยค่ะโอเคเดี๋ยวคุณเฟิร์นเชิญนั่งดูเลยค่ะว่าโอเคไหมนี่เลยนะคะเป็นรถที่ราคา
ได้
สี่แสนแปดพัน บาทแต่ว่าบอกเลยว่าใครได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาที่สำคัญผ่อนถูกมากๆเลยนะคะเดี๋ยวมาชมกันเลยว่าโอเคนั่งโอเคหรือเปล่าเดี๋ยวสอบถามคุณเฟิร์นกันเลยค่ะเป็นไงคะคุณเฟิร์นนั่งสบายไหมเอ่ย
โอเคมากเลยค่ะ เป็น คือแบบว่าลูกสาวก็ชอบด้วยแบบเนี้ยค่ะใช่ค่ะ
ชอบใช่ไหมโอเคแบบนี้เลย
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวรบกวนคุณเฟิร์นออกมาด้านหน้านิดนึงค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะก็จะประมาณนี้เลยนะคะเดี๋ยวใครนะคะที่ชอบน้อง Celerio หรือสนใจรถซูซูกิรุ่นไหนสามารถสอบถามน้องข้าวได้เลยนะคะเดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะคุณเฟิร์นเดี๋ยวขอบคุณคุณเฟิร์นมากๆเลยนะคะที่ไว้ใจให้น้องข้าวดูแลนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายโอเค
ขอบคุณค่ะ